ขอ bet หนักสักรอบแล้วกัน เอาเป็นเทอร์โบนะ มา bet สามสิบโดดไหม โดดมาเหอะโดดด้วย bet สามสิบโอ้โห เออสามพันหก <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เจอกับเฮียเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนี่เรามาอยู่กับเกม Rio Fantasia ค่าย พี จี อีกเช่นเคยนะยังอยู่กับค่าย พี จี ของเรานะหากใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้พกทุนมาสองร้อยมาลองดูซิไม่ได้เล่นสักพักแล้วนะ เกมใหม่ๆเราไปไปเกมเก่ากันเยอะวันนี้มาเกมใหม่ๆมั่งนะมาเดี๋ยวลอง สองร้อย bet สองก่อนแล้วกัน โดดหรือเปล่า เข้ามา ปั๊บสวย คูณยี่ไปเลยไหม <laughs> ขอคูณยี่นะ โอ้โหเข้าคูณสิบแต่ก็ยังดีฮะเข้าตัวแพง สองร้อย เอาว่ะ bet สองมาแล้ว อืมสิบบาท bet สามอ่ะ bet สองเข้าแล้ว ขยับ bet รัวๆเลยฮะ โอ้โหทำไมไม่เป็นตัวแดงวะ ปั๊บอือ โดดมาอีกดิ โอ้โห โดดรอบเดียวหายเลย มาอีกหน่อยอุ้ยสวย มามาแบบนี้คูณสองโอ้โหหกสิบ น่าจะมาเต็มช่องสักหน่อยนะ เอามา โดดอีกเปล่าเอาโดดมา คูณสิบห้าโอ้โหตัวแดงทำไมไม่มาตัวแดงวะ อุตส่าห์คูณเยอะแล้วนะ คูณสิบห้ามาโอ้ย มา ยังดีห้าร้อยบะ หวานเจี๊ยบเลยดอกนี้ ขยับต่อ bet สี่ bet สี่ อุ้ยสวย คูณสองร้อยยี่สองร้อยสี่สิบหูตัวแพงลงนะ เอา นั่นไง มาทีละสองร้อยกว่า เฮ้ย เอาวะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีเสียเลยนะเล่นได้ทุกวันเลยนะท่านผู้ชม อือหือ บวกมาอีก เกมไหนเล่นบ่อยๆไม่ค่อยจะแจกนะต้องเล่นเกมนานๆเล่นนะ โอ้ย สิบมะโอ้ยแดงนั่นแหละ แค่นี้ก็หรูแล้ว สองพันกว่า เอาเบ็ดห้า โอ้โหย น่าจะมาเต็มช่องให้สักหน่อยนะ สองร้อยเราขึ้นสองพันแล้วฮะ ขนาดเบ็ดต่ำนะแจกดีนะ แล้วช่วงตรุษจีนนี้ เกมกำลังเข้าดีสุดๆเลยบอกให้ มาไหม อุ้ยคูณสิบห้าได้ตัวนี้ก็ถือว่าสวยสามร้อยกว่า ขอเบ็ดหนักสักรอบแล้วกันเอาเป็นเทอร์โบนะ มาเบ็ดสามสิบโดดไหม โดดมาเหอะโดดด้วยเบ็ดสามสิบ โอ้โห เออสามพันหก <laughs> เอ้ย หรู สุดช็อตสุดท้าย บัตรเจี๊ยบเลย เข้าแบบนี้นะสามสิบเข้าคูณสิบห้าเอ้ยคูณสิบห้าหรือคูณยี่สิบคูณยี่สิบนะโอ้โหท่านผู้ชม เอาวะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะกราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.